สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ชื่นใจชื่นใจชื่นใจมีความสุขครับ พาทุกท่าน มา ไหว้พระ ทำบุญ เพลินเพลิน อย่างมีความสุขสบายใจครับ
เย็นนะเนื้อนาบุญนะโยมนะท่านใดอยากจะแลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์อยากจะเปลี่ยนจากแบงค์พันให้เป็นแบงค์ร้อย อยากจะเปลี่ยนธูปเทียนทองญาติโยมทั้งหลาย นะครับอยู่ตรงด้านหน้ากองอำนวยการนั่นเองนะครับก็ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของญาติโยมนะครับไม่มากไม่น้อยไม่ถึงร้อยก็ไม่เป็นไรญาติโยมทั้งหลาย
มาทำบุญนะครับ มาทำบุญ นี่แหละครับพระถึงจะบอกว่า เราเป็นพ่อเป็นแม่นะครับเราต้องเริ่มให้เขารู้ว่าเราต้องมาทำบุญนะครับทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศลกันเอาไว้นะครับ
กุศลกรรมส่งดีเป็นสีตนอกุศลจะส่งชั่วที่ตัวเราทำนะไม่มีใครกินข้าวเผื่อเราสำเร็จหรอก ไม่มีใครกินขนมแทนเราได้สำเร็จนอกจากเราจะเป็นผู้กินเองรับประทานเองบุญก็เช่นกัน บุญก็ต้องทำเองนะคนอื่นช่วยเราได้แค่แนะนำเช่นโฆษกประชาสัมพันธ์ชี้ทาง
มีแอดนะฝากเข้าอุโบสถหลังนี้หน่อยคุณโยม อ่าช่วยพระอาจารย์นิดนึง อ่าสาธุสาธุอ่านี่ได้เจอตัวจริงวันนี้อ่าเคยเจอใน ยูทูบ วันนี้ได้เจอตัวจริงแล้ว อ่าก็ฝากอ่าพระอุโบสถของอ่าวัดหนองปรือกันยางอ่าแห่งนี้ให้ได้ออกสู่ อ่าสายตาของพุทธบริษัทอ่าทั่ว ประเทศที่เป็น เอฟ ซี ของคุณโยม ในในโอกาสในครั้งนี้เนาะได้ร่วมเดินทางมากับคณะ สายทานบุญจากทางกรุงเทพมหานคร ถวายบุญให้กับ ทวยเทพและเทวดาที่ดูแล เรือนชะตาของเราคุณโยม ตัวตัวแทน ที่เทพเทวดาที่ดูแล เรือนชะตาของเราก็หมายถึงว่าบุคคลทุกคนที่ เรานี้เราจะมีเทวดาประจำตัวประจำกายของเราคุณโยมนะเวลาทำบุญ ติดผ้าป่าลอยฟ้านี้ท่านบอกว่าให้อุทิศบุญนี้ให้กับเทวดาประจำประจำตัวประจำกายของข้าพเจ้าข้าพเจ้าชื่อ นี้ได้มาร่วม ติดผ้าป่าลอยฟ้า ในครั้งนี้นี่มาโยมมาดู ขอถ่ายถ่ายรูปมาโยมหน่อย ทำบุญต้องมีหลักฐาน เนี่ยเนี่ย ทำบุญต้องมีหลักฐานก็โยม ทำบุญต้องมีหลักฐานนะก็โยมนะ อ๋อ สายบุญเยอะก็โยมสาธุนะก็โยมเชิญเตือนเลยอ่าสาธุอ่าหวังว่าคงได้เจอกันอีกนะโยม <laughs> อ่าก็ขออนุโมทนาบุญ ในโอกาสในครั้งนี้นะก็โยมนะ ที่ได้ ร่วมด้วยช่วยกัน ติดต้นผ้าป่าลอยฟ้า ในครั้งนี้ทรัพย์ของข้าพเจ้าหามาได้ด้วยความบริสุทธิ์ขอน้อมบูชาพระพุทธขอน้อมบูชาพระธรรมน้อมนำบูชาหมู่สงฆ์จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพานขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้แคล้วบ่วงมาร ขออานิสงส์ผลทานนี้ส่งผลให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ นะโยมนะอ่านี่โยมท่านใดที่ทำบุญทุกครั้งต้องสาธุคุณโยมสาธุดังๆโยมฟังตรงนี้คุณโยมใครสาธุดังๆขอให้สตังค์เต็มกระเป๋า สาธุ สาธุดังๆอีกครั้งคุณโยม สาธุขนลุกอ่านี่ โยมนี่สาธุครั้งนี้เทวดายังทนไม่ได้นะต้องลงมาดูเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นที่วัดหนองปรือกันยาต้องรีบลงมา มาอนุโมทนาบุญกับญาติโยม โยมบอกว่า เสียงสาธุการนี้เป็นเสียงเดียวคุณโยมที่สามารถดังขึ้นไปไกลถึงพรหมโลกคุณโยมนะ เสียงสาธุนี่ดังขึ้นไปไกลถึงพรหมโลกและล่างสุดก็ที่ยมโลกโน้นคุณโยมเพราะฉะนั้นเวลาคุณโยมทำบุญพลังบุญนี้จึงมีมากแผ่ไพศาลไป ได้ ไกล ถึงพรหมโลกคุณโยม วันนี้ที่ได้มาร่วมกันทำบุญเนาะพระอาจารย์ขอฝากคณะศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมาจากทางกรุงเทพมหานคร ทุกท่านทุกคนว่า วัดหนองปรือกันยางแห่งนี้ ซึ่งเป็นวัดอยู่ ในบุญกัน ในการ ในการฝังทรัพย์ไว้ในบวรแห่งพระพุทธศาสนาแห่งนี้ ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปคุณโยมมาฝังทรัพย์ไว้ในบวรพระพุทธศาสนาแห่งนี้ให้เป็น ลมหายใจของพระพุทธศาสนา ของเราให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคุณโยมนะเพราะฉะนั้นคนเดียวได้ไหมได้ ได้แต่ว่าไม่ได้อานิสงส์เท่ากับชวนเพื่อนทำชวนคนรู้จักทำ ได้ ทำบุญทำคนเดียวได้ไหมได้แต่ว่าได้อานิสงส์ได้คนเดียวแต่เราชวนเพื่อนได้บริวารสมบัติ ได้บริวารสมบัติสังเกต รวยรวยเป็นเศรษฐีมหา